ประกอบนั่นแหละลูกเอาถยู่นั่นมาประกอบเป็นหนึ่งเซตตำปากครับเพราะเดี๋ยวมีคนเอาพอดีขอบคุณค่ะเพราะเดี๋ยวมีคนสั่งยำมะม่วงพอดีเลยบอกว่าเอาออกเอาประกอบไปอย่างเดียวไปอ่าอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะมันคมอยู่เลย งานยุ่งวันนี้งานยุง่งจะส่งอย่างเดียวเลยแ <c oughs> ม่บอกให้เอาประกอบมาเพราะว่า,าพ,วพี่ขเนะ <c oughs> ขาประกอบเลยนี่บอกมีประกาศ้วทาเไปต้องรออีกนิดนึง <c oughs> ใช่ <c oughs> นั่นน่ยส่งเลยส่งเลยขอบคุณค <c oughs> ่ะ <c oughs> ตัวสีนะคะ <c oughs> เป็นขอมะม่วงหน่อยเร็ว มราววนแล้วหอม้อใส่ปลาปลาวันนี้ผลไม้รวมปร้านะมรวมูม้านะเติมไข่ปูเหรอเดี๋ยวรอตอนนี้ยลูกจ้า ออพีหนึ่งหรือบอกนิดนึงว่าปูมาจะตาที่ร้อยแบนะเพิ่มันนี้ร้อยเปสองนะโอเคเกียร์กันก่อนเป็นอันใหญ่ใช่ไหมใช่ครับผมเป็นกล่องบลกระเถิดเลยสำหรับหนูวดนี๋ยวข้า้าวข้ข้้วา้ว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 า้้าา้าาา ปากแล้วมาเอาคืนด้ยนะปากแล้วมาเอาคืนให่ะไม่มีครับใบใหญ่ใบใหญ่เลยไม่ยาวตจยังไม่ถึงท้ายตลาดเอรอก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ ยังไม่มาเขาไปทุกร้านเดี๋ยวก็มาลูกแป๊บเราชนะรับไหมร้านจะหนึ่งไม่น่ารับไม่รับยังไม่ได้ทำเต้องชนะตัวเองชนะตัวเองก่อนจากสักครู่นะคะไม่รู้ว่าเขาไปสมัครตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปที่อำเภอไปได้กับเขามันวุ่นวายไหรทำไมถึงเราอ่ะถ้าจะไปทําเป็นร้านค้าต้องไปที่อำเภอให้ตลาดเจนเป็นรับรองก่อนที่น้องเขาบอกอะไรเนี่ยับผลไม้รวม นีย่ยำปูแซบนะครับ YouTuber, YouTuber, ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ทำไงไวหน่ยยูทูบเบอร์จะอู้งาน กี่เมเนูวันนี้วันนี้เอากี่เมนูลูกสองเดียวได้โอเคเป็นผลไม้รวม ให้ลอกเมนูก่อนแล้วปสั่งเค๊ขอคุดชิคกี้พายคชื่อกิ๊กสัดจิ๊กสั่งแล้วรอแป๊บตอนนี้ค่ะพี่สั่งไว้สามเมนูใช่ไหมเขาสั่งเขาสั่งให้มาเอาอย่างเดียวมีหน้าที่จ่ายตังกรับของโอเค เขาบอกให้ทำได้เลยแต่พี่ติดคิวอยู่ล้วแป๊บเดีกินปูเขาบอกว่าปูตัตปูกก็ได้เดี๋ยวเขาสั่งไข่เลยลูก้าดาอันนี้ปูไข่ไข่ปูปูม้าผลไม้รวมจ้าอืน่ากินมาก โโญญกโแท้ปมาน่มาตัวแป๊เดียวคิดอยางเมนอะไรมาเต็มปากแล้ว่ไม่รู้ <c oughs> ได้กินหรอน้ำลายเต็มแล้ว <c oughs>